เจ้า
คุณปานิสาคุณนฤมลครับทราบว่าครับว่าปีหนึ่งนะครับคนเชียงใหม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุปีละ300กว่าคนครับเฉลี่ยเดือนแล้วก็20กว่าคนนะครับ
เจ้า
โดยแล้วก็บรรณพิการแล้วก็เจ็บป่วยแห่งจะนักนะครับหลายพันคน ด้วยเหตุที่ว่าความประมาทนะครับเพราะว่า 90% เกิดจากความประมาท 80% นี้เกิดจากรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในวัยทำงานนะครับอายุตั้งแต่20ถึง30 ปีนะครับนับที่สุดนะครับนั้นเรื่องที่มันควรจะบ่เกิดนะครับเพราะว่าถ้าเราป้องกันกันฝรั่งมันบอก safety first นะครับก็คือว่าปลอดภัยไว้ก่อน สำหรับพี่น้องที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ต้องสวมหมวกนิรภัยนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับจะทำให้ป้องกัน อุบัติเหตุต่างๆได้ แต่พี่น้องประชาชนที่ขับรถยนต์นะครับหรือรถปิกอัพทั้งหลายนะครับตรวจสภาพรถทุกวันหรือก็ทุกสัปดาห์นะครับและก่อนเดินทางมีสตินะครับอยู่หลังพวงมาลัยต้องคิดถึงว่าจะเดินทางไปที่ไหนเส้นทางเป็นอย่างไรพ่องนะครับและถ้าหากว่าจะเดินทางไกลนะต้องพักผ่อนเพียงพอนะครับแล้วก็บดีดื่มเครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์หรือยาบางชนิดนะครับเช่นยาแก้หวัดยาแก้แพ้ยากล่อมประสาทนะครับจะทำให้สมองมึนงงนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเกิดอาการหลับในนะครับเพราะว่าหลับในก็คือพักผ่อนไปเพียงพอสะสมหลายๆวันนะครับ อาการหลับในคืออาการต่อไปนี้นะครับก็คือว่ามีความรู้สึกสมองตื้อหงุดหงิดนะครับจำมาได้ว่าขับรถผ่านที่ไหนมาพ่องนะครับแล้วก็จะไปที่ไหนก็นึกบ่ออกมึนงงไปหมดนะครับเพราะนั้นถ้าขณะนี้ต้องพักแล้วครับ บ่ต้องถึงขนาดว่าต้องหาวหรือว่า ตาปลือเนี่ยอันนี้นักลงไปละจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับวิธีแก้ดีๆที่สุดก็ต้องหลับครับหลับสักงีบหนึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็จะช่วยให้ดีขึ้นนะครับหรือว่าจะกินกาแฟก็ได้นะครับก็ช่วยได้พ่องดีที่สุดคือหลับครับ
เจ้า เจ้า
หรือว่าถ้าว่าขับรถไปก็เปิดกระจกขึ้นลมเย็นๆเข้าหน้าเปิดเพลงดังๆห้องเพลงคอประจวยก็พอช่วยได้นะครับแต่ว่าดีที่สุดต้องหลับนะครับแต่อย่าไปกินหมูยาเครื่องดื่มบำรุงกำลังยาบ้ายาอย่างนี้ช่วยมาได้นะครับ
เจ้า
สมองยิ่งมึนงงเข้าไปใหญ่นะครับ
เจ้า
สำหรับการเดินทางเป็นหมู่คณะเพราะบางทีออกพรรษาก็ไปทอดกฐินทอดผ้าป่านักเรียนก็ไปทัศนาจรเนี่ยนะครับหรือว่าหมู่คณะเอกชนไป สังสรรค์รื่นเริงกันต่างจังหวัดเลี้ยงเกษียณต่างจังหวัด โปรดกรุณา ดูผู้รับจ้างให้ดีนะครับว่าท่านได้จ้างบริษัทที่เชี่ยวชาญหรือชำนาญเส้นทางก่อนนะครับเช่น ถ้าจะวิ่งผ่านภูเขาเนี่ยบริษัทนั้นได้มีรถที่มันวิ่งเส้นทางนี้เป็นประจำก่อนนะครับเพราะบางทีวิ่งบนเขาเนี่ยต้องมีสมรรถนะในการเบรกในเรื่องคลัตช์เรื่องเกียร์ที่ดีนะครับหรือว่าคนขับชำนาญทางหรือไม่อย่าคิดเอาถูกอย่างเดียวนะครับเอาเรื่องความปลอดภัยสมเหตุสมผลนะครับบางทีถ้าเราไป
อืม เจ้า
ความสนุกสนานหรือบุญที่เกิดขึ้นอาจจะมาได้เกิดความเสียใจตามมาแต่ นะครับผมฝากไว้เรื่องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับแต่หากว่าถ้ามีอุบัติเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นเนี่ยเรียก
เจ้า
1669 นะครับระบบการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดเชียงใหม่ยินดีและก็พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งเรื่องอุบัติเหตุและก็โรคฉุกเฉินต่างๆนะครับเช่นเจ็บท้องเจ็บหัวเป็นลมชักอะไรทั้งหลายเนี่ยสามารถเรียกรถพยาบาลมาได้รับได้ถึงที่เลยครับ
เจ้า
ฉุกเฉินได้เลยนะเจ้า1669
1669 โทรได้เลยครับ
เจ้าบางคนคิดว่า1669นี่จะสามารถขอความช่วยเหลือขอรับบริการได้เฉพาะกรณีที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงหรืออย่างแบบนี้ที่แต่บ่ใจเนาะเจ้า
โรคฉุกเฉินก็ได้ครับ
บริการฉุกเฉิน
ได้ทุกอย่างเลยครับไปถึงบ้านได้เลยครับไปถึงที่บ้านได้เลยครับของก็บอกได้เลยเพราะมีเครือข่ายอยู่ทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีทั้งภาครัฐภาคเอกชนและมูลนิธิต่างๆช่วยกันที่จะทำในเรื่องนี้ครับ
ได้ทุกอย่าง เจ้า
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 นั่นก็เป็นการพัฒนาหรือว่าเป็นความก้าวหน้าในระบบแพทย์ฉุกเฉินของจังหวัดเชียงใหม่ตัว
ครับ
ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
เปิ้ลมีสโลแกนบอกว่าเจ็บเมื่อไรก็โทรมา
ใช่ครับ
1669นะเจ้า
เจ้า
มีเห็นเรื่องหนึ่งคือวันที่1 กันยาเนี่ยนะครับรัฐบาลเพิ่นจะพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพ เพิ่นจะเก็บพี่น้องประชาชนเดี๋ยวฟังว่าเก็บ30 บาทนะครับแต่ความจริงแล้วเพิ่นยกเว้นหลายๆเรื่องนะครับใครไม่อยากเสียก็บ่เสียก็ได้นะครับแต่ถ้าไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนี่บ่เสียเลยนะครับ
อืม
แล้วก็จะเสียก็ต่อเมื่อได้รับยาเท่านั้นไม่ใช่ว่าไปยื่นบัตรแล้วจะเสียตังค์30 บาทไม่ใช่ครับต้องตรวจจนจบแล้วถ้าได้ยาเมื่อใดถึงจะได้เสีย30 บาทแต่ถ้าบ่เสียก็ได้ครับมีข้อยกเว้นตั้ง21ข้อครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนบ่ต้องตกใจเป็นนโยบายที่รัฐบาลเพื่อจะปรับปรุงคุณภาพของระบบหลักประกันสุขภาพครับ
เจ้า เจ้า
เจ้าเพราะฉะนั้นคงจะต้องมีโอกาสได้อู้จ๋ากับคุณหมอลึกๆในเรื่องนี้แถมเพราะว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าทุกวันนี้พี่น้องประชาชนที่ใช้บริการ30
ครับในเรื่องนี้ต้อง
บาทรักษาทุกโรคก็มีอยู่จัดนักนะเจ้าแล้วก็นโยบายดีๆที่ออกมานี้ก็ต้องทำความรู้ความเข้าใจในการที่จะไปใช้บริการให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเก่าโดยสำหรับพี่น้องประชาชนนะเจ้า
ครับ ครับ
เจ้า วันนี้ต้องขอขอบคุณนะเจ้านายแพทย์วัฒนาการจนากามลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เจ้า
ครับสวัสดีครับคุณปานิสาคุณนฤมลครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเจ้า
ช่วงนี้เราจะ